นั่นหมายความว่านี่ไง fake news ไง ว่าคนเราต้องฟังหูไว้หูไม่ใช่ฟังอะไรแล้วเชื่อเขาหมดเขาบอกว่าอะไรครับ walk in ก็เชื่อว่า walk in แต่ไม่เคยจะตามไปดูข้อมูลเลยว่ามัน walk in ที่ไหนโทรศัพท์ไปตามมันมาฉีดวัคซีน ไม่ใช่ว่าฟังเขาบอกว่าวัคซีนนี้ไม่ดีวัคซีนนี้ฉีดแล้วเป็นวัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็หูเบาไปเชื่อเขามันต้องตามไปดูความจริงว่าสุดท้ายที่มันบอกว่าไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันแอบไปฉีดมาเรียบร้อยแล้ว ประเภทว่าด่ามาตลอดแต่แอบดอดไปฉีดก่อน ตำหนิเขาหมดครับแต่ว่าแซงคิวคนอื่นเขา ไปใช้สิทธิ์โควต้าของ608คือคนอายุ60กับผู้ที่ มีโรคอีก7กลุ่มบวกกับอีกหนึ่งคือผู้ตั้งครรภ์ สวัสดีครับแฟนรายการ Live Talk นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเรามีนัดกันที่เพจของอาจารย์จักรนะครับ กับรายการ Live Talk จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแต่ก่อนเนี่ยถ้าทำรายการก็เฉพาะในช่องทางของเพจของอาจารย์จักรพอเสร็จแล้วก็จะแชร์เสร็จแล้วนะฮะถึงจะแชร์ไปที่ Facebook ของจักรพันธ์ชูเพชรกับรสดรจักรพันธ์ชูเพชรแต่ว่า ตอนหลังๆเนี่ยผมทำทุกอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับก็คือว่า ทำสดทาง เพจอาจารย์จักรนะฮะแต่ก็แชร์ไปในขณะเดียวกันเลยที่เฟซเพราะฉะนั้นก็ดูได้ทั้งใน Facebook ในเพจทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ กลับมาทักทายกันเหมือนเดิมนะครับคุณกุ้งครับสวัสดีนะครับจากรังสิตคุณจุฑามาศสวัสดีครับนะฮะทักทายกันก่อนนะฮะวันนี้คุณจงกลมาแล้วนะครับนะฮะหลายท่านยังไม่ยอมมาเช็คชื่อคุณแอนโซโรอยู่ไกลๆนะครับนะแต่ก็ยัง ติดตามรายการอยู่เป็นประจำเหมือนกับคุณอรสาเช่นกันนะครับอยู่กันไกลถึงเบลเยียมอยู่กันไกลถึงต่างประเทศและผมทราบว่าอีกหลายท่านที่บางทีผมก็ไม่ได้ก้มลงมาอ่านหรือว่าบางครั้งเนี่ยท่านก็ไม่แสดงตัว <laughs> คุณ ตุ๊กสวัสดีครับผมนะคุณทศวรรษสระบุรีนะฮะคุณทิพวรรณมาแล้วนะฮะ ใครยังไม่เช็คชื่อมาเช็คชื่อเลยนะครับคุณจุฑามาศบอกปากช่องรายงานตัวปากช่องน่าจะเย็นๆนะฮะอากาศน่าจะเย็นนะครับคุณพจนาสวัสดีครับจากนครสวรรค์มาแล้วพี่สุรัตน์สวัสดีครับจากกรุงเทพ คุณวรรณภาสวัสดีครับนะฮะ มากันแล้วนะครับทักทายกันนะครับ นายค้นคนธรรมดาสวัสดีครับผมนะฮะ คุณ เคนดี้อีสานนะครับสวัสดีนะครับนะคุณทัศนีเสื้อสวยมากขอบพระคุณมากๆครับ เสื้อตั้งแต่ในช่วงที่เราใส่กันสีเหลืองในช่วงนั้นแหละครับคุณสายชีชาจากนครปฐมอาทงปลิวมาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณต่ายก็มาแล้วเช่นกันทั้งอีก3ท่านครับขออนุญาตนะครับคุณชัยนะครับนะฮะบอกว่าชอบกลอนมากครับขอบคุณมากๆเลยนะเป็นกำลังใจให้คนเขียนครับคุณนุชมาแล้วสวัสดีครับและคุณแคทก็ให้ดาวมา100 ดวงกราบขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับคุณพรที่พามาแล้วจากตรัง ดาวที่ท่านมอบให้นะครับเดี๋ยวพอแปลงมาเป็นเงินแล้วก็จะเข้าโครงการเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับทำกันมา100 กว่าครั้งนะครับน่าจะ104 ครั้งแล้วนะครับก็จะทำต่อไปนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนโครงการเรานะครับทั้งการโอนเงินมาทั้งการ ส่งดาวมาให้ทั้งส่งสิ่งของมาร่วมขอบคุณจริงๆครับจากหัวใจเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่พูดเรื่องการเมืองได้ไหม <laughs> ถามก่อนไม่พูดการเมืองได้ไหมวันนี้นะเอาการเมืองแบบซอฟๆแบบแตะนิดๆนะแต่ไม่ใช่เป็นการเมืองหลักๆนะครับ คุณยุคนสวัสดีนะครับขออนุญาตไม่พูดการเมืองขอพูดเรื่องกวีเล็กๆเพราะเมื่อกี้มีท่านหนึ่งบอกชอบบทกลอนผมคิดถึงกลอนอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่พูดว่าสุภาษิตสอนหญิง เขียนว่าสุภาษิตสอนหญิงแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยเป็นกลอนสุภาพ แล้วก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่นะฮะว่าตกลงแล้วใครเป็นคนเขียน เพราะว่าใช้คำว่าผู้ บางตำราก็บอกสุนทรภู่แต่บางตำราบอกไม่ใช่น่าจะเป็นลูกศิษย์ของสุนทรภู่ที่ชื่อว่านายผู้จุลภมรซึ่งเป็นลูกศิษย์ ใครพอจะนึกออกไหมครับว่า สุภาษิตสอนหญิงนั้นเขามีอะไรบ้าง นะฮะจำได้ไหมบทนี้ไงบทที่เราใช้กันบ่อยๆผมหยิบขึ้นมาครับบทที่เราท่องกันบ่อยๆได้ยินบ่อยๆเลยนะครับสำหรับเรื่องของ สุภาษิตสอนหญิงเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ นะฮะ ผมจำได้อยู่นะเรื่องเศรษฐกิจที่พูดถึงอะไรนะ มีสลึงอ่ะ ใครจำได้ไหมโอเคผมหาแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมจำได้นะอันนี้เรา ที่ทำไมต้องมาพูดเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังครับว่าผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรทำไมผมต้องมาพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับกับเรื่องที่เป็น สุภาษิตสอนหญิงผมพูดทำไมนะฮะ คือหลายคนบอกว่าอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีจงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานบทนี้เป็นบทที่เราได้ยินบ่อยมากๆเลย แต่โดยข้อที่จริงแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า สุภาษิตสอนหญิงนั้นมีมากกว่านั้นครับ สุภาษิตสอนหญิงเนี่ยพูดเรื่องรักนวลสงวนตัวนี่บทนั้นเขียนกันสั้นๆว่าจงรักนวลสงวนงามห้ามใจไว้ดูให้ดีนะครับรักนวลสงวนงามคืออย่าทำอะไรที่มันไม่งาม โดยการห้ามใจไว้อย่าหลงไหลจำคำที่พร่ำสอนคิดถึงหน้าบิดาและมารดอน อย่ารีบร้อนเร็วนักมักไม่ดีนั่นหมายความว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยการหักห้ามใจเนี่ยให้คิดถึงหน้าพ่อแม่ตัวเอง ว่าถ้าทำอะไรลงไปแล้วเนี่ยคนที่เสียหายคือพ่อแม่ตัวเอง นี่คือที่มาที่ไปนะครับแล้วก็เขียนต่อไปว่าเมื่อสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่น อยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่อย่าชิงสุกก่อนหามไม่งามดีเมื่อบุญมีคงจะมาอย่าปารม นั่นหมายความว่าเหมือนกับผลไม้เนี่ยมันสุกงอมเนี่ยมันก็จะหลุดออกไปจากต้นเอง ความรักก็เหมือนกันอยู่กับครอบครัวคือติดอยู่กับต้นไม้ใหญ่ผมบอกนะครับอยู่กับต้นอย่าให้พรากไปจากที่คืออยู่กับต้นให้คนมันชื่นชม แล้วพอถึงเวลาสุกงอมปั๊บมันจะหลุดออกไปเอง เช่นเดียวกับการที่จะมีคู่ครองเรื่องของความรักนะฮะเรื่องการแต่งกายเนี่ยสุภาษิตสอนหญิงก็เขียนไว้นะครับ จะนุ่งห่มดูพอสมศักดิ์สงวน ให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรี จะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ดูชวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกินผมอยากให้ท่านจับทีละคำจะนุ่งห่มดูพอสมศักดิ์สงวน ไม่ได้บอกนะครับว่าจะต้องแต่งตัวอย่างไรสั้นแค่ไหนยาวแค่ไหนอย่ามาบอกว่าสุภาษิตสอนหญิงมันล้าหลังนะครับ เพราะสุภาษิตสอนหญิงเขียนว่าจะนุ่งห่มดูพอสมศักดิ์สงวน คือจะแต่งตัวอย่างไรให้มันสมกับศักดิ์สมกับการที่เราจะสงวนความเป็นตัวตนของเรา นี่คือสิ่งที่เขาสอนไว้นะครับให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรี ไม่ได้แต่งตัวตามฐานะ แต่แต่งตัวให้มันเหมาะสมกับศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้หญิงนะฮะ จะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ดูสวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกินคืออย่าให้มันเกินงาม นะฮะยิ่งช่วงนี้เราเห็นนะครับ แต่งตัวกันมาขายของเห็นไหมครับ โนบรากันมานะครับโอ้อวดกันจังนะมีให้อวดก็อวดกันแล้วก็มีสโลแกนว่าของดีต้องอวด ถ้ามีดีต้องกล้าอวด อย่างนี้แหละครับแต่ มันทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย คำว่าสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าไม่ได้เป็นเรื่องล้าหลังนะผมมองว่ายังใช้ได้อยู่ เพียงแต่คนบางกลุ่มบางก้อนที่พยายามจะด้อยค่า อะไรที่เป็นของคนไทย อะไรที่เป็นไทยๆเป็นวรรณคดีเป็นวรรณกรรมเป็นเรื่องที่พร่ำสอนกันมาบอกว่าล้าหลังหมด บอกว่าใช้ไม่ได้ทั้งหมด จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่กับว่าเวลาอ่านแล้วเข้าใจไหมแล้วปรับมาใช้เป็นไหมต่างหาก มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทก็ชัดเจนว่ารู้จักการที่จะเก็บหอมรอมริบนะฮะ เขาสอนน่ะ แต่ทำไม คนมันไปด้อยค่าได้ขนาดนั้น การไม่นอนตื่นสายดูนะครับ แม้สมรจะไปนอนที่เรือนไหน หมายความว่าสาวเนี่ยจะไปนอนที่บ้านไหนก็ตามแม้สมรจะไปนอนที่เรือนไหนอย่าหลับไหลลืมกายจนสายสาง คืออย่าเผลอจนกระทั่งแบบตื่นสายใครเห็นเข้าเขาจะเล่านินทานาง ความกระจ่างออกกระจายเพราะกายตัว หมายความว่าไอ้ความกระทำของเราเนี่ยมันดูไม่ดีเลยถ้าไปนอนบ้านคนอื่นเขาไปอยู่ที่อื่นเขาแล้วก็นอนตื่นสายใครมันจะชื่นชม และพอบอกว่าความกระจ่างออกกระจายเพราะกายตัวหมายถึงว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดจากคนอื่นเลยเกิดจากเราทำตัวเราทั้งนั้นแหละ สอนกันชัดเจนสอนกันดีมากนะครับ ผมชอบตรงนี้ฮะการฟังก็สอน อันความชั่วอยู่ที่ตัวเราทั้งหมด ต้องกำสดโศกร้างอยู่กลางหน จงฟังหูไว้หูกับผู้คน สืบยุบนเสียให้แน่อย่าแร่ไป นั่นหมายความว่านี่ไง fake news ไง ว่าคนเราต้องฟังหูไว้หูไม่ใช่ฟังอะไรแล้วเชื่อเขาหมดเขาบอกว่าอะไรครับ walk in ก็เชื่อว่า walk in แต่ไม่เคยจะตามไปดูข้อมูลเลยว่ามัน walk in ที่ไหนโทรศัพท์ไปตามมันมาฉีดวัคซีน ไม่ใช่ว่าฟังเขาบอกว่าวัคซีนนี้ไม่ดีวัคซีนนี้ฉีดแล้วเป็นวัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็หูเบาไปเชื่อเขามันต้องตามไปดูความจริงว่าสุดท้ายที่มันบอกว่าไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันแอบไปฉีดมาเรียบร้อยแล้ว ประเภทว่าด่ามาตลอดแต่แอบดอดไปฉีดก่อน ตำหนิเขาหมดครับแต่ว่าแซงคิวคนอื่นเขา ไปใช้สิทธิ์โควต้าของ608คือคนอายุ60กับผู้ที่ มีโรคอีก7กลุ่มบวกกับอีกหนึ่งคือผู้ตั้งครรภ์ นี่ไงสุภาษิตสอนหญิงบอกไว้ไง นั้นผู้หญิงบางคนที่ออกมาเจ้ยแจ้วอ่ะมาแก้ตัวให้อ่ะ ไม่เคยเรียนมั้งสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยน่าจะไม่เคยสนใจหรอกครับน่าจะไม่เคยได้ซึมซับหรอกครับ นี่ถ้ารู้จักอ่านรู้จักเข้าใจจะรู้เลยนะครับ อันคำคมลมบุรุษนั้นสุดล่า เขาย่อมว่ารสลิ้นไหนกินหวาน จงระวังตั้งมั่นในสันดานอย่าลนลานหลงละเลงด้วยเชิงชาย เขาสอนในซ้ำไปเขาว่าคำพูดผู้ชายเนี่ย มันปริ้นปล้อนได้ มันสามารถให้พูดให้หวานได้จนหลงไหลจนบางทีเนี่ย เขามีเมียแล้วเนี่ยนะครับมาพูดจนหลงไหลไปเนี่ยก็ทำให้แบบมองไปเลยฮะลนลานละเลงไปจนไม่สนใจว่าเขามีเมียแล้วหรือยังนั่นน่ะนี่ไง เนี่ยเขาสอนนะสอน นะฮะเรื่องพูดเขาก็สอนนะ เรื่องพูดเขาก็สอนเขาสอนว่าอะไร เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีขนเขาเมตตา เพราะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความเขาบอกให้เหมาะความ พูดให้มันเหมาะสมถูกกาลเทศะ ไม่ใช่วันหนึ่งไปด้อยค่าวัคซีนไปด้อยค่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไปโจมตีตัวเองเป็นหมอแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่เคยได้รับฉีดวัคซีนอุตส่าห์คุยว่าไปขอวัคซีนมาเองแต่ตัวเองยังไม่ได้ฉีดทั้งที่รับมาเรียบร้อยแล้ว นี่ไง ความจริงไม่ได้สอนผู้หญิงอย่างเดียวเราสอนผู้ชายด้วย วรรณคดีเนี่ยต้องอ่านแล้วต้องเข้าใจนะครับ แม้จะเขียนว่าสุภาษิตสอนหญิงแต่ถอยกลับไปดูให้ดีนะครับนั่นคือในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ในช่วงของสุนทรภู่รัชกาลที่2รัชกาลที่3ลูกศิษย์คือนายภู่ก็ประมาณนี้ครับรัชกาลที่2รัชกาลที่3เขียนว่าสุภาษิตสอนหญิง แต่เราต้องดูเป้าหมายที่แท้จริงว่าคนที่เขียนเนี่ยต้องการจะเขียนสอนหญิงจริงหรือ เพราะอะไรผมถามอย่างนั้นครับ ที่ถามเพราะในสมัยนั้นน่ะคนที่ได้เรียนได้อ่าน เขียนหนังสือได้อ่านหนังสือออกเนี่ยเป็นผู้ชาย โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย ผู้หญิงมีส่วนน้อยมากที่จะสามารถอ่านหนังสือได้ การที่นายผู้หรือสุนทรภู่ เขียนกวีออกมาว่าเป็นสุภาษิตสอนหญิงนั้น เป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยหวังจะสอนหญิงจริงหรือในเมื่อผู้หญิงเองก็อ่านหนังสือได้น้อย หรือเป้าหมายจริงๆต้องการจะบอกผู้ชายสอนผู้ชายให้มุมมองกับผู้ชายว่าเฮ้ยเวลาอยู่จะเลือกผู้หญิงมาเป็นเมียนะฮะควรจะเลือกอย่างไร หรือในกรณีอาจจะไปพูดถึงคนที่มีการศึกษาซึ่งมักจะเป็นคนอยู่ในวังคนที่อยู่เป็นลูก ท่านหลานเธอเขาสอนไว้ใช่หรือเปล่า นะ นี่ไงนะฮะ เราได้เห็นนะครับ มาดูนี่ครับ อันนี้น่าสนครับการเลือกคู่ครอง สุภาษิตสอนหญิงบอกไว้ครับเขาบอกว่าจะหาคู่สู่สมพิลมหวังหาคู่สู่สมเลยนะหาคู่เพื่อสู่สมพิลมหวังนี่จะหาคู่สู่สมนิยมหวังจงระวังชั่วช้าอัจฉาใส ที่ชายดีนั้นก็มีอยู่ถมไปใช่วิสัยเขาจะชั่วไปทั่วเมือง หมายความว่าจะสมสู่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะสมสู่จะแต่งงานหรือจะมีคู่ครองเนี่ยก็ดูสันดานผู้ชายด้วย ผู้ชายดีๆมันมีเต็มบ้านเต็มเมืองเขาบอกไม่ได้มีคนชั่วไปทั่วเมือง แม้นชายใดใจประสงค์มาหลงรักให้รู้จักเชิงชายที่หมายมั่นอันความรักของชายนี้หลายชั้นเขาว่ารักรักนั้นประการใด จงพินิจพิจดูให้รู้แน่อย่ามัวแต่ใจเร็วจะเหลวไหลเปรียบเหมือนคิดปริศนาอย่าไว้ใจมันมักไพร่แพลงขุมเป็นหลุมพราง นี่ก็สอนครับ ว่าเราเป็นผู้หญิงนั่นน่ะเวลาไปเจอผู้ชายความรักของผู้ชายมันมีหลายชั้น เขาสอนนะครับ รักแบบเขาเรียกนะฮะรักแบบจริงใจหวังที่จะมาเป็นคู่ครองรักแบบจริงใจจะมาเป็น แม่ของลูกแบบรักไว้แบบเป็นกิ๊กรักไว้เอามาใช้ประโยชน์ทางการเมืองโอ้มีหลากหลายครับ นะฮะเขาสอนไว้ คบเพื่อนก็เช่นกันผมเห็นเด็กๆเยาวชนหลายคนนี่ครับไปคบพาคบเพื่อนบางคนแล้วพาตัวเองติดคุกเสียอนาคตไปเพราะอะไรเพราะข้อนี้ไง เขาสอนเรื่องการคบเพื่อนไว้ว่าอย่าคบพวกหญิงพาลสันดานชั่ว ที่แต่งตัวไว้จริตผิดกระสวน สุริฉายบ่ายคล้อยเที่ยวลอยนวลเป็นเชิงชวนพวกเจ้าชู้เขารู้กล ก็ต้องดู จะคบใคร เพราะการที่เราคบใครขึ้นมาเนี่ยจะรู้จักใครคบใครเนี่ย มันมีความหมายจริงนะครับเพราะท่านไปดูนะครับเขาบอกว่า คนที่ศีลเสมอกันน่ะมันมักจะมาอยู่ด้วยกัน คนที่มันนิสัยเหมือนกันมันจะอยู่ด้วยกัน เขาถึงบอกว่าอยากรู้ว่าเราเป็นคนอย่างไร อยากรู้ว่านิสัยเราเป็นอย่างไรให้เอาค่าเฉลี่ยของเพื่อนสนิทของเราที่มีอยู่มาหาค่าเฉลี่ยครับเรามักจะเป็นเช่นนั้น เรามักจะมีบางอย่าง หรือหลายอย่างที่เหมือนกับคนที่อยู่รอบข้างเรา เขาถึงบอกว่าการที่คบอะไรนะคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลจึงเป็นเรื่องจริงไง คบคนดีเขาพาไปทางที่ดีครับ แต่คบคนที่เขาสนใจธรรมะก็พาไปวัดไปวา <laughs> แต่ก็ต้องเลือกนะครับไปวัดแบบไหนบางทีก็ไปเจอพระบางรูปไปเจอพระสมมุติสงฆ์บางองค์ ก็แย่เหมือนกันนะครับก็ต้องเลือกคบไง คบคนที่ชอบกินเหล้าเมายาเขาก็กินเหล้าเมายา คบคนที่เขาชอบ แซะสถาบันก็มักจะแซะสถาบันคบคนที่เป็นปฏิกษัตริย์ก็จะปฏิกษัตริย์ ท่านดูก็ได้ครับใครคบใครท่านไปดูเนี่ยไปตามเช็คได้เลยครับไอ้คนนี้คบคนนี้มันถ่ายรูปกับคนนี้มันไปกับคนนี้ พอจะสรุปได้ครับว่านิสัยมันเป็นอย่างไรนึกภาพออก แน่นอนเรามีเพื่อนที่นิสัยต่างกับเราได้แต่ตามหลักการแล้วเนี่ยเพื่อนมันมีหลายชั้นเนี่ย คนที่เรารู้จักไกลๆห่างๆอาจจะเคยเจอเขาถ่ายรูปกับเขาแต่เราไม่สนิทกับเขาเนี่ยจะไปบอกว่าเรานิสัยเหมือนเขานั่นคงไม่ใช่ แน่นอน คนอยู่ใกล้ชิดต่างหากที่มันมักจะแสดงออกถึงนิสัยที่คล้ายเคียงใกล้เคียงกันที่บอกว่าศีลเสมอกัน เหมือนโบราณที่พูดนะครับน้ำ ฝนตกขี้หมูไหล คนอะไรมารวมกันคนอะไรไม่รู้ไปเติมเอาเองแล้วกัน นะครับ สอนให้อะไรครับสอนให้รักเดียวใจเดียวนะครับสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนะฮะ อย่าอวดดีมีทรัพย์เที่ยวจับแจก ทำเกี่ยวแฝกมุงป่าพาฉิบหาย ใครจะช่วยตัวเราก็เปล่าได้อย่ามักง่ายเงินทองของสำคัญเห็นไหม นะฮะ อันตัวต่ำแล้วอย่าทำให้เกินศักดิ์ เขาจะมักเหน็บปากเหมือนซากผี เปรียบเหมือนเกลือเจือปนกับชนละที มันก็มีแต่จะจืดไม่ยืดยาว เราได้เห็นเขาว่านี่คือบทกลอนที่ กวีที่เขียนไว้และสอนให้เราได้ตั้งสติได้อยู่กับสิ่งที่เหมาะที่สม ผมว่านี่คือสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้และยังมีประโยชน์อยู่ ผมโยงเรื่องนี้ทำไมผมพูดเรื่องนี้ทำไมเพราะวันนี้ผมกำลังจะมีบท กวีบทหนึ่งที่ผมเขียนขึ้นมาเอง เป็นบทละครแห่งการแบ่งปันที่จะเป็นกวีสำหรับสอนหญิงเหมือนกันแต่มิหารกล้าที่จะบอกว่าเป็นสุภาษิตสอนหญิงเพราะว่าผมไม่มีความสามารถขนาดนั้น ดูนะครับ มันเป็นบทกวีที่ผมเขียนกำลังบ่งบอกถึง อะไรถึงแม่ที่พูดไปแล้วใช่ไหมครับที่อ่านไปแล้วนะฮะผมอ่านไปแล้วเมื่อวานนะครับนั่นเป็นบทกวีที่อ่านไว้ที่บอกไว้นะครับแต่วันนี้ผมมีบทกวีอีกบทหนึ่งนะครับผมคงไม่พูดถึงบทกวีเมื่อวานนะเพราะเมื่อวานนี่ก็คือนั่นแหละบทสำหรับสอนหญิงนี่แหละแต่วันนี้ ผมอยากจะพูดนิดเดียวครับ ผมได้ยินคำว่าปรสิตครั้งแรกเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อวานคือจากในการพูดในสภาของนายพิธาหัวหน้าพรรค ก้าวไกล นะฮะแล้วก็รวมถึงประเด็นในเรื่องของ การเอาหนังมาพูดนะฮะวันนี้ผมพูดถึงสสปรสิตครับนะฮะสสปรสิต พวกเบือนบิดคิดแต่ชั่ว เถือกแถเห็นแก่ตัว ตั้งแต่หัวทั่วทุกคน กินกัดลัดเอาเปรียบ แถมย่ำเหยียบเอาเปรียบปน กลับกลอกหลอกฝูงชน กระเสือกกระสนเพื่อตนเอง เส้นสายตะกายกัด แซงคิวลัดตะบัดเบ่ง ไม่อายตัวไม่กลัวเกรง เละละเลงเก่งแต่คุยสสปรสิต เลวสนิทจิตโฉดคุย ทั้งหัวงอกทั้งขนอุย ขอทมถุยช่วยบวกเลว นะครับนะฮะวันนี้ก็พูดถึงบทกวีกันยืดยาวเลยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นว่า กวีเนี่ยมันสื่อความอธิบายความอะไรได้เยอะมาก เสียดาย ที่คนบางกลุ่มอาจจะไม่เห็นค่าไม่เคยเรียนหรือบางทีอาจจะไม่เคยใส่ใจหรือไม่เข้าใจมันนั่นแหละฮะก็เลยหยิบมาแต่ว่ากลอนบทนี้ที่เขียนไปสำหรับสสปรสิตเดี๋ยวจะลงให้หลังจากจบรายการแล้วนะครับขอทักทายกันอีกครั้งนะครับคุณพันนิพาบอกว่าชอบกลอนอาจารย์ขอบคุณมากๆครับคุณอโนไทยสวัสดีครับผมวันนี้ได้ดาว250ดวงขอบคุณมากๆเลยนะครับ 98% แล้วจะถึง 5,000 ดวงตามเป้าที่ตั้งไว้แล้วนะครับนะฮะอันนี้เป้าแรกที่อยากจะตั้งไว้ตัวนี้ได้ 4,918 ดวงละขอบคุณมากๆเลยครับ คุณมนสิชา คนที่ศีลเสมอกันจะคบกันไปได้นานค่ะอันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงนะ เพราะว่าคนถ้ามันศีลไม่เสมอกันมันคิดไม่เหมือนกันเนี่ยนั่งคุยกันแป๊บเดียวก็ไปกันไม่รอดหรอกครับ มันต้องอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน นะฮะ คุณณรงค์ฤทธิ์นะฮะปรสิตพูดมาได้ไง <laughs> คุณยอดอาคมยอดระยองมาแล้วครับคุณสิริเนตรใครจะมองหน้าตาบุคลิกคนดูดีแต่ไม่มีใครรู้แล้วว่าเขาจะมานั่ง ให้เพื่อนกินเที่ยวโสเภณีในหมู่บ้านยันลงเอาว่ากันไปนะครับขอบคุณมากเลย คุณแคที่บอกหนูมาแล้วค่ะอาจารย์มาช้าไปหน่อยจากเชียงรายโอ้ยตายแล้วไม่ได้มาฟังก่อนอาจารย์นะเนี่ยนะครับคุณจิระนะครับ คุณทันพิสิทธิ์ครับสุดยอดครับขอบคุณมากๆเลยคุณแคทบอกว่าปรสิตปรบมือรัวๆขอบคุณมากครับนะฮะไม่รู้ละใครเอามาพูดผมก็เลยพูดต่อ <laughs> บอกว่ารัฐบาลปรสิตผมว่าจริงๆนะผมเห็นแต่สสปรสิต ผมได้เห็นนะครับและเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆว่าเป็นใครพวกไหน ประเภทว่า ดูแคลนตลอดดูถูกตลอดเหยียบย่ำตลอดกับวัคซีนเหยียบย่ำโรงงานที่ผลิตวัคซีนแต่สุดท้ายตัวเองก็ ตะเกียกตะกายไปที่จะไปฉีดใช้คำว่าตะเกียกตะกายเลยนะครับพอบ้านอยู่ที่หนึ่งไปฉีดอีกที่หนึ่ง ไกลแสนไกล เลยเวลาราชการก็ยังไปกัน บางคนไปฉีดแล้วก็มาพูดในวงม็อบ กลุ่มม็อบว่าเองยังไม่ได้ฉีด เพื่อที่จะมาปั่นกระแส บางคนด่าเสร็จตัวเองก็แอบไปฉีดบางคนก็มาโวยวายว่าสสรัฐบาลได้ซีโนแวคตัวเองได้สสรัฐบาลได้แอสตราเซเนกาตัวเองได้ซีโนแวคทั้งที่ความจริงแล้วตอนนั้นใครก็ซีโนแวคทั้งนั้นแหละ เราเห็นสสปรสิตเต็มไปหมด เราเห็นการกระทำแบบนี้ยิ่งชัดเจน ผมเพิ่งจะเข้าใจคำว่าปรสิตชัดๆก็ตอนที่หมอพร้อม เข้ามา เปิดเผยทุกอย่าง และยังคงยืนยันนะครับว่า ข้อมูลการฉีดวัคซีนไม่ใช่ข้อมูลลับเพราะใครๆก็ต้องเอาพกติดตัวแล้วก็โชว์ผมว่ามันไม่ใช่ลับขนาดนั้นหรอกครับ สำหรับประชาชนก็อาจจะถือเป็นข้อมูลลับก็ได้มั้งข้อมูลส่วนตัวก็ได้มั้งแต่คนที่เป็นนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะเป็นถึงแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีและบางคนเป็นสสเนี่ยคุณอย่ามาอ้างว่าเป็นพวกที่อะไรฮะคนอื่นไปใช้ได้อย่างไรล้วงความลับเองได้อย่างไรและจะไปฟ้องเขา คุณหทัยให้มา35ดวงกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ ก็ดูกันไปนะครับพรุ่งนี้เรายังคงมีนัดกันนะครับ 2 ทุ่มเรากลับมาพบกัน พรุ่งนี้จะเขียนกลอนอะไรให้รอฟังพรุ่งนี้กันนะครับขอบจริงๆนะผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะที่แฟนรายการให้กำลังใจว่าอาจารย์จักรเขียนกลอนดีอยากฟังกลอนคนเขียนกลอนก็มีกำลังใจเพราะท่านอย่าลืมนะครับว่าคนที่เขียนกลอนนั้นไม่ใช่ นึกจะมาเขียน มันต้องมีอารมณ์ศิลป์ <laughs> มีอารมณ์กวีเล็กน้อยนะครับนะแต่กวีของผมกลายเป็นกวีที่หวานไม่เป็นนะครับเขียนกลอนหวานไม่เป็นแล้วล่ะสงสัยจะแย่ละนะฮะสงสัยต้องไปกินขนมหวานก่อนจะได้เขียนกลอนหวานๆได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา